รวบยกแก๊ง 5 ชายฉกรรจ์ก่อเหตุบุกอุ้มหนุ่มวัย 40 ปี ปมเหตุเบื้องต้นคาดมาจากบาดหมางเรื่องอาวุธปืน บิ๊กเด่นยอมรับมีตำรวจเพียง
ก็มันมีโอกาสเป็นทั้งหมดนะครับ
8 นายร่วมแสดงคลิป
ทุกคนก็อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายนะครับ
เนท My Mate Nate ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
ผู้ถูกกระทำผิด
รวบยกแก๊งกลุ่มชายฉกรรจ์อุ้มหนุ่มวัย 40 คาดเหตุบาดหมางเรื่องอาวุธปืน พันตำรวจเอกชนาวินพวงเพชรรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3 กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบยกแก๊ง 5 ผู้ต้องหาอุ้มนายอุเทนจากร้านอาหารย่านร่มเกล้าก่อนจะมาเจอด่านตรวจแอลกอฮอล์และเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันโดยผู้ต้องหาไปบังคับเอาตัวผู้เสียหายมาจากร้านอาหารและพานั่งรถของคนร้ายขับตามกันมา2 คันเมื่อถึงด่านกวดขันวินัยจราจรทางผู้เสียหายก็ร้องขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ห่างจากจุดบริเวณด่านออกไปเข้าจับกุมไว้ได้พร้อมอาวุธปืนที่อยู่กับตัวของผู้ต้องหาและที่ค้นเจอในรถโดยสามารถควบคุมผู้ต้องหาไว้ได้ทั้งหมด 5 คนส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแต่สาเหตุและแรงจูงใจยังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรเนื่องจากผู้ต้องหายังให้การสารภาพแต่เบื้องต้นคาดว่าอาจบาดหมางเรื่องอาวุธปืน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับมีตำรวจ 8 นายร่วมแสดงคลิป Nest My Mate Nate โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าจากการตรวจสอบบุคคลที่อ้างว่าเป็นตำรวจร่วมถ่ายทำคลิปวิดีโอมีเพียง 30 คนโดยเป็นข้าราชการตำรวจจริง 8 นายยอมรับทุกคนไม่ได้ขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาก็อาจจะเข้าข่ายความผิดทางวินัย
คนก็อยู่ภายใต้กฎหมาย ผู้ถูกกระทำผิดเมื่อถูกรีดถูกอะไรก็สามารถไปถึงผู้กล่าวหาได้
พร้อมได้กำชับไปว่า จะทำอะไรก็ต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาก่อน
เชิญคำถามอื่นบ้างครับ
และสั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 7 ดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ยังไปถึงนะครับงั้นก็ วันนี้ก็ได้สั่งให้ตรวจสอบเร็วๆนะครับผบ.ภาค
โดยจะทราบความชัดเจนภายใน 7 วัน
7ก็บอกว่าให้เวลาสัก
นอกจากนี้ยังให้ออกหมายเรียกยูทูบเบอร์มาให้ปากคำ
7วันใช่ไหม 7วันก็คงจะรู้รายละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วว่า
ส่วนกรณีพลเรือนที่ไม่ได้เป็นตำรวจแต่นำเครื่องแบบตำรวจและอุปกรณ์ของตำรวจมาใช้นั้นเบื้องต้นก็ถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายแต่ก็ต้องดูที่เจตนาด้วย
เป็นตำรวจ ประมาณ 8นาย เป็นกองบิน2 นายเป็นตชด6 นาย ที่เหลือ มัน เท่าที่เนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตำรวจ ประมาณ8นาย เป็นกองบิน2นายเป็นตชด6นายนะครับที่เหลือมันเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้ถึง50นายประมาณ30นาย30คน นอกนั้นก็น่าจะเป็นพลเรือนนะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับอย่างทางตำรวจเองเนี่ยเบื้องต้นก็เห็นว่าไม่ได้ขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะครับก็อาจจะมีความผิดทางวินัยนะครับแต่ว่า ผิดมากผิดน้อยขนาดไหนเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอาตายลูกน้องแต่ว่าก็อยากจะให้เตือนว่า มันทำอะไรก็ต้องขออนุญาตก่อนแล้วก็ทางผู้จัดทำโฆษณายูทูบเบอร์ต่างๆนี่ทำให้เกิดความเหมือนกับว่าใช้ตำรวจ50คนมาจ้างตำรวจ50คน ไปทำลักษณะนี้ไปโฆษณาเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับก็น่าจะ เข้าข่ายนะครับมีเรื่องความผิดกฎหมายหลายข้อเหมือนกันนะครับเช่น การแต่งกายคล้ายตำรวจหรือว่าไอ้เรื่องที่
ทั้งหมดนี้ก็คือทุกข่าวทุกความรู้สึกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ